สำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
การแข่งขันโตโยต้าลีกคัพระหว่างลำพูนวอริเออร์และตราด เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สนามกีฬากลางลำพูน โดยการแข่งขันเริ่มในเวลา สิบแปด นาฬิกา เมื่อวานนี้ตราด เอฟ ซี ในชุดสีเหลืองทั้งชุด และกองเชียร์กว่า ห้าสิบ คน ร่วมเดินทางเข้าเชียร์ในสนาม ส่วนนักเตะประกอบไปด้วยรัฐพรแซ่ตัน กัปตันทีม มีวัชรพลบุญชั้นเป็นผู้รักษาประตู ส่วนตำแหน่งอื่นๆประกอบไปด้วย ธินกรอสุรินทร์ จิราวุฒิสารนันติ ทรงพลแก่นท้าว วิทยาสลักเพชร คลาสซิบี้ลาบี้ ไตรรงแก่นจันทร์ ดักคลาสโคโบ จักริดเข็มนาค และเมฟลายเลมอน โดยการแข่งขันในครึ่งแรกทั้งสองทีมดูฟอร์มกันอยู่ โดยใน ห้า นาทีแรกต่างฝ่ายต่างครอบครองบอลไว้ และเป็นลำพูนวอริเออร์ที่ใช้ความได้เปรียบในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน และใช้เสียงเชียร์ โดยพยายามลำเลียงลูกผ่านทางปีกซ้ายขวา แล้วให้ศูนย์หน้าเข้าชาร์จ แต่โอกาสทำประตูไม่มากนัก ทางด้านตราด เอฟ ซี พยายามใช้การครอบครองบอล ลำเลียงลูกไปยังแดนของลำพูนวอริเออร์ และใช้ลาบี้และเรมอนโยนลูกให้กับรัฐพรและจิราวุธเข้าทำประตู และมีโอกาสในการทำประตูหลายครั้ง แต่ยังไม่สามารถทำประตูแรกได้ ช่วงกลางเกมลำพูนวอริเออร์ ลำเลียงลูกบอลเข้ามาหาตราด เอฟ ซี อย่างต่อเนื่อง แล้วเมื่อเปิดบอลเข้ามาในเขตโทษ ทำให้วัชรพลต้องรับและป้องกันลูกหลายครั้งทำให้เสียลูกเตะมุมให้กับลำพูนถึงสามครั้ง แต่ลำพูนวอริเออร์ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้ และเป็นที่ตราด เอฟ ซี ที่ใช้ความเร็วในการโต้กลับ โดยลาบี้และเลมอนที่เปิดเกมเข้ามาด้านหน้าประตูเพื่อให้รัฐพร ซึ่งทำให้รัฐพรทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษ และได้ลูกฟรีคิกในระยะประมาณ ยี่สิบห้า หลา และเป็นรัฐพรแซ่ตัน ยิงลูกฟรีคิกด้วยเท้าขวา ข้ามประตูของลำพูนวอริเออร์ไปอย่างสวยงาม ทำให้ตราด เอฟ ซี ขึ้นนำลำพูนวอริเออร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นลำพูนวอริเออร์พยายามเปิดเกมบุกเพื่อตีเสมอแต่ยังขาดจังหวะเด็ดขาดในการทำประตู แม้กรรมการจะต่อเวลาไปอีก สอง นาที แต่ก็ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้ ที่สุดกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา ตราด เอฟ ซี นำลำพูนวอริเออร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มการแข่งขันในครึ่งหลัง ทั้งสองทีมยังไม่มีการปรับตัวผู้เล่น แต่ลำพูนวอริเออร์พยายามเปิดเกมบุกเข้ามาในแดนตราด เอฟ ซี เพื่อหวังประตูแรกเช่นกัน ซึ่งตราด เอฟ ซี ที่ยังมีประตูนำวอริเออร์อยู่ สอง ประตู พยายามครอบครองบอลและลำเลียงลูกที่แดนของลำพูนวอริเออร์ ซึ่งรูปเกมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกระทั่งในนาทีที่ หกสิบสาม วีรชนแซ่ลี ได้ลูกจากการสกัดของตราด เอฟ ซี แล้วยิงสวนเข้าไปลูกพุ่งเข้าประตู โดยวัชรพลบุญชั้นไม่สามารถป้องกันประตูไว้ได้ เสียงเชียร์จากลำพูนวอริเออร์ก็ดังขึ้นอย่างกึกก้อง พร้อมกับจุดพลุแสดงความดีใจ จากนั้นรูปเกมของลำพูนวอริเออร์เหมือนเป็นบอลที่ได้ใจ เปิดเกมบุกมาที่แดนตราด เอฟ ซี อีกและเป็นตราด เอฟ ซี ที่ผิดพลาดในนาทีที่ หกสิบเจ็ด วิกเตอร์แมนซ่าได้ลูกจากกองกลาง แล้วยิงด้วยเท้าขวา ลูกเข้าประตูไปอย่างสุดสวย ตีเสมอให้ลำพูนวอริเออร์ สองประตูต่อสอง จากนั้นตราด เอฟ ซี เริ่มเสียสมาธิและก็เสียลูกที่สามตามมา เมื่อกลองกลางลำพูนวอริเออร์ ยิงลูกลักไก่ข้ามหัววัชรพลที่ออกมามากเกินไป ลูกพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ทำให้ตราด เอฟ ซี ถูกนำเป็น สามประตูต่อสองตราด เอฟ ซี พยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อเข้ามาปรับเกมรวมสองคน และเปิดเกมบุกเพื่อยิงประตูตีเสมอ แต่ถูกผู้เล่นของลำพูนวอริเออร์สกัด และถ่วงเวลา ทำให้ตราด เอฟ ซี ไม่สามารถทำประตูได้ แม้จะเปลี่ยนกองหน้าชาวเกาหลีลงไป แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ซึ่งกรรมการทดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลัง สาม นาที แต่ตราด เอฟ ซี ก็ไม่สามารถทำประตูที่สามได้จนหมดเวลาการแข่งขันตราด เอฟ ซี แพ้ลำพูนวอริเออร์ ตกรอบฟุตบอลโตโยต้าคัพ รอบ หกสิบสี่ ทีมไปอย่างน่าเสียดาย หลังจบเกมการแข่งขันตราดทีวีได้เข้าไปสัมภาษณ์โค้ชของทั้งสองทีม และผู้เล่นของทีมลำพูนวอริเออร์ รวมทั้งกองเชียร์ของตราด เอฟ ซี ถึงเกมการแข่งขันในครั้งนี้
ประทับใจนักเตะ ยอด จุดเปลี่ยนมาตรงไหนครับ จุดเปลี่ยนก็คือไม่จริง ๆ แล้วนักเตะชุดแรกที่ลงเนี่ยหลาย ๆ ตัวจะเห็นว่าไม่ไม่ได้ไป นักเตะตัวจริงเราจริงๆนะครับ นะแต่ สองถึงสามตัวที่ที่เราที่เราเก็บไว้จริงๆแล้วแต่นี้พอเกมโดนนำเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนนักเตะตัวจริงเราออกมาแล้วก็ทำได้
ตรงนี้มองข้อจุดอ่อนของตราดเอฟซีตรงไหน
ก็จริงๆแล้ว เกมเกมทั่วไปไม่ได้หนีกันนะครับที่ที่เขานำเราเกมเกมเปลี่ยนทำให้เกมเขาเล่นง่ายคือเราได้ลูกฟรีคิกเราไปฟาวล์หน้ากรอบจุดโทษแล้ว อีกอีกฟรีคิกเกมก็เลยไหลไปทางเขานิดนึง แต่ก็โชคดีที่เรากลับคืนมาได้
ปัญหา เกมมันเป็นไงครับวันนี้
ก็ มันก็คงเป็น จังหวะเราอาจจะไปเสียสมาธิในเกมรับ แล้วก็มาเสียประตูลูกแรก ทำให้กำลังใจ ทีมทีมที่เราเล่นด้วยเขาก็อาจจะมีแรงขึ้น โดยรวมแล้ว ผมก็วางผู้เล่นผิด แล้วก็ทั้งหมดผมยอมรับผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาด
สามลูกที่เสียไปโดยที่ว่าไม่น่าเสียเลย
ก็ตรงนี้ผมว่ามัน ก็เป็นความผิดพลาดของกองหลังมากกว่าในจังหวะ ก็คงไม่อยากผิดพลาดแต่เนื่องจากว่า มันผิดพลาดตั้งแต่ทั้งทีมและเกมรับเพราะนั้นเมื่อเสียประตูมันก็เลย ทำให้จังหวะรับของเรา แล้วก็ ควบคุมจังหวะการเล่นไว้ไม่ได้เราก็เลยแพ้ ก็คงมีเรื่องที่ไปแก้ไขเยอะครับ ก็ทั้งหมดผมก็ ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
กับเกมที่จะไปเจอกระบี่ในวัน อาทิตย์หน้า
ก็คงไม่มีอะไรครับก็ทำไปตามสภาพครับก็มันได้แค่ไหนก็ต้องทำแค่นั้น
ครึ่งแรกก็ถือว่าเราช่วยกันเล่น เพราะว่าวันนี้เราได้เราได้เปรียบตรงกองเชียร์ที่มาเชียร์ด้วยความเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือต้องชมน้องๆเพื่อนร่วมทีมด้วยที่ว่า ช่วยกันเล่นเพื่อแฟนบอลทุกคนที่มาเชียร์เพราะว่าอย่างหนึ่งคือสิ่งที่มันลุ่มๆดอนๆนี่คือเราเราบางทีเราอาจจะกดดันตัวเอง แต่วันนี้ผมประทับใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้ทุกๆคนเขามีความสุข แล้วก็ชัยชนะวันนี้ก็ขอมอบให้กับแฟนบอลทุกคน แล้วก็ต้องชมน้องๆในทีมทุกคนครับที่วิ่งสู้ฟัด จากนี้ไปลำพูนก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อแฟนบอลแล้วก็คิดว่าผลงานก็จะดีขึ้นแล้วก็จะต้องไป ถึงอันดับที่ดีที่สุดครับผม
ผมเหรอ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าผิดหวังนิดหน่อย
เราเราผิดพลาดตรงไหน
ก็ ทุกคนก็เล่นเต็มที่แล้วอ่ะ แต่ว่ามันก็มีผิดพลาด หลาย ๆ อย่าง แต่เราเป็นกองเชียร์เราก็ต้องให้กำลังใจนักฟุตบอล เรามีหน้าที่เชียร์เราเชียร์ไปเต็มที่ ไม่มีอะไรมาก เสียใจไหม กับบอลถ้วยไม่เสียใจ แต่ขอให้ ที พี แอล พอจบ
ตอนนั้นเรานำไปสองประตูแล้ว
สองประตูก็คิดว่าจะชนะนะ แต่ว่า มันก็ ฟุตบอลลูกกลมๆมีอะไรผิดพลาดได้ เราให้กำลังใจนักเตะตลอดเวลา เต็มที่มาถึงขนาดนี้เราก็หวังชนะ แต่คือมันไม่ชนะ ฟุตบอลโลกกลม โอเค
ผิดหวังกับเกมแมตช์นี้ไหม
ก็ ก็ทีแรกก็คิดว่าจะชนะเนาะก็นำมาสองศูนย์ก็ไม่คิดว่าเออเกมจะเปลี่ยนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นักบอลทำเต็มที่แล้ว
จะให้กำลังใจเขายังไง
ค่ะก็อยากให้สู้ต่อไปมันก็แค่บอลถ้วยเนาะ บอลลีกยังอยู่ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆ
ทีมสัตวแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าดูแลวาฬเพชฌฆาตสองตัวที่ติดอวนที่เกาะช้างชี้อาการดีขึ้น จากกรณีวาฬเพชฌฆาตสองตัวที่ได้รับบาดเจ็บจากการติดอวนของชาวประมงบริเวณชายหาดบ้านเจ๊กแบ้หมู่สามตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างได้นำวาฬทั้งสองตัวเข้ารักษาภายในรีสอร์ทของภาคเอกชนที่มีบ่ออนุบาลปลาทะเลนั้น ล่าสุดเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกจังหวัดระยองกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์จากศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำและคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เข้ามารักษาอาการบาดเจ็บของวาฬทั้งสองตัว ด้วยการทำกายภาพบำบัดให้กับวาฬที่มีอาการนิ่งซึมว่ายน้ำไม่ได้ด้วยการให้ใส่เสื้อชูชีพห่อไว้ที่กลางลำตัวของวาฬแล้วใช้เชือกผูกโยงให้ส่วนหัวลอยอยู่บนผิวน้ำและส่วนหางอยู่ในน้ำวาฬขยับตัวได้เองเพียงเล็กน้อยช่วงหายใจขณะที่เจ้าหน้าที่นำยาวิตามินเกลือแร่และอาหารปลามาป่นรวมกันให้ละเอียดแล้วนำมากรอกใส่ปากผ่านทางสายยางเนื่องจากวาฬไม่ยอมกินอาหารที่นำมาป้อนให้ส่วนวาฬตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าเริ่มแข็งแรงขึ้นดิ้นให้เห็น พร้อมทั้งแกว่งหางไปมาตลอดเวลาด้านนายวิสารตระกูลลังสีนายสัตวแพทย์หัวหน้าทีมรักษาวาฬเปิดเผยว่าอาการของวาฬที่ยังน่าเป็นห่วงเหลืออีกหนึ่งตัวเนื่องจากมีอาการปอดติดเชื้อทีมสัตวแพทย์ต้องผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ใช้ความพยายามรักษาวาฬให้มีอาการแข็งแรงนำวาฬที่แข็งแรงไปปล่อยที่ริมทะเลพร้อมทั้งให้อาหารวันละสองครั้งและให้ยาปฏิชีวนะยาแก้เชื้อและยากันน็อกรวมทั้งนำ ดี เอ็น เอ วาฬที่มีอาการปอดติดเชื้อไปตรวจพิสูจน์ที่ห้องแลบเพื่อทำการรักษาได้ตรงกับอาการ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
รายงานพิเศษ งานตราดรำลึก หนึ่งร้อยเจ็ด ปี วันวาน วันนี้ วันหน้า จังหวัดตราด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด และทีมงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำหนดจัดงานวันตราดรำลึก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศาลาหน้าศาลากลางจังหวัดตราด วันวาน วันนี้ วันหน้า จากพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า ที่มีให้กับชาวตราด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงดำเนินวิเทโสบาย นำเมืองตราดรอดพ้นจากการปกครองของฝรั่งเศส ตราดเป็นจังหวัดชายทะเลด้านทิศตะวันออกสุดของประเทศไทย มีหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม อยู่ที่บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ ปักกำกับ เป็นที่หมายสุดชายแดนพระราชอาณาเขต คำว่าตราด โบราณเขียนว่า ตราด และออกเสียงแบบพื้นบ้าน เป็นกราด มีความหมายสองนัยยะ ประการแรก หมายถึงต้นไม้พุ่มเตี้ย ชนิดในตระกูลไม้กวาด เล่าว่า ถูกสายน้ำพัดพามาติดที่ดอนบริเวณนี้ และเจริญงอกงามเป็นต้นไม้ประจำถิ่น จึงนำมาเรียกเป็นชื่อเมืองว่าเมืองตราด อีกความหมายหนึ่งของคำว่าตราด เป็นภาษาเขมร เป็นชื่อต้นไม้เช่นกัน แต่เป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ในตระกูลไม้ยาง ในอดีตเคยมีต้นยางนาตราดดกดื่นในท้องที่มาแต่ก่อน จังหวัดตราดมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อบ้านบางพระ เป็นหัวเมืองชายทะเลตะวันออก ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่าครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ตีฝ่าวงล้อมพม่าไปรวบรวมไพร่พลเพื่อกอบกู้เอกราชที่หัวเมืองชายทะเลเมืองตราด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ มหาอำนาจทางยุโรป ทั้งอังกฤษ ฮอลันดา โปรตุเกส สเปน และฝรั่งเศส เข้าแสวงหาผลประโยชน์ โดยการล่าอาณานิคมเมืองขึ้นในประเทศแถบเอเชีย ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ถูกคุกคามจากประเทศมหาอำนาจ ซึ่งความขัดแย้งรุนแรงขึ้นจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรือรบฝรั่งเศสได้ล่วงล้ำอธิปไตยเข้ามาถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา เหตุรศหนึ่งหนึ่งสอง เรือรบไทยทำการยิงเรือรบฝรั่งเศสเสียหาย ฝรั่งเศสจึงเรียกค่าชดใช้ โดยบีบเอาเมืองต่างๆ ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และบังคับให้ไทยถอนทหารจากเมืองชายแดนทั้งหมด แล้วยึดเมืองจันทบุรีไว้เป็นประกัน
ดาวยังคงทอแสง
ฝรั่งเศส
วันเวลายังคงทอประกาย
ยึดครองจันทบุรีนานถึง สิบสอง ปี จนในที่สุด
คุณค่าของความเป็นไทย
ประเทศไทยจำยอมเสียเมืองตราด
ซึ่งเรืองสว่างส่องสะท้อนความเรืองงาม
และเมือง ปัจจันตคีรีเขต หรือเกาะกงในปัจจุบันอยู่ในประเทศกัมพูชา
ของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
แลกเอาเมืองจันทบุรีกลับมาตามข้อเสนอของฝรั่งเศสทำให้เมืองตราดตกอยู่ในความครอบครองของฝรั่งเศสตามข้อเรียกร้องของฝรั่งเศส
และวิถีชีวิต อันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองตราด
เมื่อ สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่พระองค์ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมืองระหว่างประเทศ
เมืองตราด ยังเป็นเมืองที่มีความรุ่งเรืองทางศาสนามาแต่โบราณ
จนฝรั่งเศสจำต้องตกลงยินยอมทำสัญญาคืนเมืองตราดกลับสู่ประเทศสยามอีกครั้งหนึ่ง
เพราะนอกจากมีศาลหลักเมืองที่เก่าแก่แล้ว
โดยทำพิธีลงนามเมื่อยี่สิบสามมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
ก็ยังมีวัดบุพาราม วัดไผ่ล้อม และวัดอื่นๆ รวมทั้งวัดบัว
พร้อมฝรั่งเศสถอนกำลังออกจากเมืองตราดเมื่อเจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราช
ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสิน
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลังจากยึดครองเมืองตราดมาเป็นเวลา สอง ปี หก เดือน เจ็ด วัน การทำสัญญาครั้งนั้น พระองค์ทรงมีจุดมุ่งหมายสำคัญยิ่งที่จะคงเมืองตราดไว้เป็นของประเทศสยาม
วิถีชีวิตของชนชาวตราด
จึงจำเป็นต้องยินยอมยกเมืองพระตะบอง
เป็นวิถีชีวิตแห่งความพอเพียง
เสียมราช
และรู้รักสามัคคี
และศรีโสพลให้ฝรั่งเศสแทน
จึงได้เกิดมีกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์
ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
จังหวัดตราดเชิญชวนประชาชนร่วมพิธีทำบุญเมือง เนื่องในงานวันตราดรำลึกในเย็นวันพรุ่งนี้ นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ตามที่จังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันจัดงานวันตราดรำลึก ครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมือง นำเมืองตราดรอดพ้นจากการปกครองของฝรั่งเศส ที่ทรงนำเมืองพระตะบอง เมืองศรีโสพล และเมืองเสียมราช แลกกับเมืองตราด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งการจัดงานตราดรำลึกจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และจะได้มีการประกอบพิธีทำบุญเมือง บริเวณ ปรำพิธีศาลากลาง หนึ่งร้อย ปีตราดรำลึก หน้าบริเวณศาลากลางจังหวัดตราด ซึ่งเทศบาลเมืองตราดได้มีการจัดโยงสายสิญจน์ไปรอบเทศบาลเมืองตราด จังหวัดตราดพัฒนาอสม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่อพท ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการพัฒนาดำเนินงานเอดส์ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราด ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด ร่วมกับมูลนิธิรักไทยร่วมกันจัดขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย อาสาสมัครสาธารณสุข ผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้รับผิดชอบงานควบคุมโรคเอดส์จากอำเภอต่างๆ รวม หนึ่งร้อย คนเข้าร่วม นายสุรชัยเจียมกูล นักวิชาการสาธารณสุข ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติราชการแทนสาธารณสุขจังหวัดตราดกล่าวว่า จากข้อมูลการเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของจังหวัดตราดพบว่ายังมีแนวโน้มสูงกว่าสถานการณ์ระดับประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน มีอัตราป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สูงถึง แปดสิบหก ต่อประชากรแสนคน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการขาดความตระหนักในการใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าอาจมีการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ระลอกใหม่ได้อีก ดังนั้นการดำเนินการป้องกันการเกิดโรคจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี จึงได้มีการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อสม เข้ามามีบทบาทดูแลสุขภาพประชาชนในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้บุคลากรเหล่านี้ได้ทราบสถานการณ์ปัญหาและร่วมกันหาทางป้องกัน และแก้ไขให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ของตนเอง เกษตรกรจังหวัดตราดกำชับเกษตรอำเภอทุกพื้นที่สำรวจข้อมูลพื้นที่ทางการเกษตรที่ประสบภัยแล้ง นายมานะบุญระมีเกษตรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบสถานการณ์ภัยพิบัติเบื้องต้น
ครับสำหรับในช่วงนี้นะฮะ ในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดนะครับก็ได้สั่งการให้ทาง
ทั้งจากปริมาณฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ที่มีปริมาณน้อย
เกษตรอำเภอ
และสถานการณ์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ รวมถึงอ่างเก็บน้ำต่างๆ อาจทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานและพื้นที่แล้งซ้ำซาก ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่มีผลกระทบต่อพื้นที่ทางการเกษตร ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดจึงได้กำชับขอให้สำนักงานเกษตรอำเภอดำเนินการเร่งสำรวจข้อมูลพื้นที่การเกษตรที่ประสบภัยแล้ง โดยให้ตรวจสอบข้อมูลพื้นที่ประสบภัยกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอ ตามข้อมูลประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของอำเภอแล้วรายงานไปยังสำนักงานเกษตรจังหวัดทราบ พร้อมทั้งจะมีการให้คำแนะนำด้านวิชาการในการดูแลรักษาพืชที่กระทบจากปัญหาภัยแล้งให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด และหากพบว่ามีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย ขอให้สำรวจความเสียหายให้รายงานต่อคณะกรรมการช่วยเหลือภัยพิบัติฉุกเฉินแต่ละพื้นที่ทราบ เพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป วิทยาลัยเทคนิคตราดร่วมภาคเอกชนลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ส่งเสริมองค์ความรู้การพยากรณ์ฟ้าผ่าและพายุฝนฟ้าคะนอง นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือ ระหว่างนายศักดาขาวเกลี้ยง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตราด กับนางชวีวรรณเกียรติจรูญเลิศ ผู้แทนบริษัทคัมเวลนาวแคสจำกัด ในการให้ความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้การพยากรณ์ฟ้าผ่าและพายุฝนฟ้าคะนอง ผู้อำนวยการเทคนิคตราผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตราดกล่าวว่าการลงนามความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมการพยากรณ์ฟ้าผ่า พายุฝนฟ้าคะนองและระบบป้องกันฟ้าผ่า ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ทันสมัย ซึ่งเป็นการร่วมมือ ซึ่งเป็นการร่วมพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในด้านนี้ ให้เกิดประโยชน์ต่ออาจารย์และนักศึกษา ให้มีความรู้และประสบการณ์ในการพยากรณ์ฟ้าผ่า พายุฝนฟ้าคะนอง รวมไปถึงระบบป้องกันฟ้าผ่าด้วย ประกอบกับจังหวัดตราดนั้นเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุก และมีปรากฏการณ์ฟ้าผ่าค่อนข้างมาก ซึ่งจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนหลักสูตรการเรียนการสอนในเรื่องดังกล่าวในชั้นเรียน และนำไปสู่การจัดระบบป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามบริษัทคัมเวลนาวแคสจำกัด จะได้เข้ามาติดตั้งระบบพยากรณ์ฟ้าผ่าและฝนฟ้าคะนองที่วิทยาลัยเทคนิคตราดทั้งสองแห่งในอนาคตอันใกล้นี้
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์